ลูกเนี่ยเป็นแสงสว่าง อย่าให้ใครมาทำร้ายแสงสว่างของลูกได้ พ่อกับแม่เนี่ยมีความลับอย่างหนึ่ง ที่ทำเอาไว้ และอยากจะให้ลูกเนี่ย ได้เห็น
เจอแล้ว ความทรงจำของพ่อกับแม่เธอไงค่ายอนุชนทั่วประเทศ
ค่ายอนุชนทั่วประเทศ
จัดวันที่ 9-13 มีนา ที่ศูนย์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ล้านนาจังหวัดเชียงใหม่
อ้าวลูกมีอะไรปรึกษาพ่ออย่างนั้นหรือ
พ่อคะหนูจะไปค่ายทั่วประเทศหนูต้องเอาอะไรไปบ้างอะคะ
ค่ายทั่วประเทศ พูดแล้วก็ทำให้พ่อนึกถึงแม่ของเจ้านะเพราะพ่อกับแม่เจ้าเนี่ยก็เจอกันที่ค่ายทั่วประเทศนี่แหละ
อุ๊ยจริงเหรอคะพ่อ
นี่จัดที่ไหนเชียงใหม่นี่เลยลูกอย่างแรกเลยนี่
โอ้โห
เสื้อผ้าเมืองเชียงใหม่นี่
สวยมาก
สวยไหมลูกไหมนี่นะคนเชียงใหม่เนี่ยเขานิยมใส่กันทุกวันศุกร์
โอ้โห
ใส่ให้เรียบร้อยลูกนะนี่สวยมากๆเลยลูกอย่างที่สองนี่ลูกนี่อันนี้เลยนี่ ตุ๊กตานี่เวลาลูกเนี่ยเจอเพื่อนเจออะไรนี่นะลูกก็นี่เลยสามารถให้เป็นของที่ระลึกได้เป็นตุ๊กตาที่น่ารักเห็นลูกนะ
ใช่ค่ะน่ารัก
นะ น่ารักน่ารักนี่อย่างต่อไปลูกนี่เลยลูกหวีจำเป็นมากๆนะลูกเพราะว่าลูกต้องเรียบร้อยไงนะหวีผมหวีอะไรก็ได้
จำเป็น เรื่องของพ่อสวยไหมคะ
สวยที่สุดเลยลูกนะ สวยจริงๆนะนี่แล้วที่สำคัญนะไอ้หวีนี่นะมันใช้เป็นอาวุธได้ด้วยเผื่อมาเจอนักลงนักเลงก็ฟันปับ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 ได้เลย
โอ้
นะสุดยอดสุดยอดนี่อีกอย่างหนึ่งนี่ลูกนี่สำคัญมากๆเลย มาม่าลูกจะนึกถึงอาม่าของลูกไง <laughs> นี่แล้วลูกเนี่ยนะไปเชียงใหม่เนี่ยลูกแกะซองเปิดมาจีกใส่น้ำร้อนอย่าลืมใส่ของสำคัญของเชียงใหม่น้ำพริกหนุ่มแคบหมูแกงฮังเลน้ำพริกปูปลาละใส่ไหมหมดรับรองลูก
อร่อยเลยใช่ไหมคะ
ท้องเสียลูก <laughs> นี่อีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนี่ เวลาลูกเจอ นะ คล้องเลยลูกคล้องเลยเนี่ยพ่อกับแม่ก็ได้อย่างเงี้ยลูกนะ <laughs> นี่อ่ะที่สำคัญนะลูกอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
มือ
มืออะไร
มือถือ
มือถือ โทรศัพท์มือถือลูกนี่นะจำเป็นมากๆเลยลูกนะลูกเจอตรงไหนปั๊บลูกก็เสียบปั๊บปุ๊บโทรหาพ่อตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดได้เลย พ่อเติมตังค์เรียบร้อยแล้ว3 บาทลูกนะ
น้องเหมอ
นี่ลูก อันนี้นี่นะสำคัญหน่อย พ่อเนี่ยเคยพูดกับแม่ว่าอยากจะพาเจ้าเนี่ยไปค่ายทั่วประเทศสักครั้งหนึ่ง
อ๋อ
แต่แม่เจ้าก็มาด่วนจากไปก่อนพ่อก็ไม่ค่อยแข็งแรงคงไปด้วยไม่ได้ ยังไงเนี่ยเอารูปคุณแม่ของเจ้าเนี่ยไปด้วยวางไว้บนหัวเตียงเนี่ยนะแล้วก็นึกถึงท่านนะโอเค
แม่คะ หนูจะได้ไปเจอแสงสว่างแล้วนะคะ
มันจะไปเจอแสงสว่างที่ค่ายทั่วประเทศ ฉันจะไม่ยอม ฉันจะต้องขัดขวาง
ยังไงพ่อก็ขอให้ลูกได้เจอแสงสว่างที่ลูกต้องการเก็บพระพรมาเยอะๆมาฝากพ่อบ้างรีบติดต่อพ่อมาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ไปเถอะไป
หยุดนะ นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ
นี่ใครกันลูก
เธอติดหนี้บริษัท
ที่อย่าทำลูกสาวฉันนะ
แล้วเธอยังจะเอาของพวกนี้ไปอีกเหรอ
หนูจะไปค่ายทั่วประเทศ
ไม่เธอต้องเอาให้ฉัน
นี่มันของของลูกสาวฉัน
ไม่นะคะ
ไม่
ไม่นะคะ
นี่มันของลูกสาวฉันนะ
ไปเดี๋ยวนี้นะ
พ่อคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะพ่อ
พ่อไม่เป็นอะไรแต่มันเอาของของลูกไปหมดเลย
ไม่เป็นไรค่ะพ่อเป็นพ่อหนู
เจ็บ
เจ้าหง
แท้ๆเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมพ่อเป็นแบบนี้ล่ะ
ก็เมื่อกี้พี่ของท่านประธานมาทำร้ายพ่อกับหนู
ผมขอโทษแทนพี่ด้วยนะครับขอโทษแทนพี่ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วเธอเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย
จะไม่เป็นไรแต่ว่าของที่จะไปค่ายทั่วประเทศ
ใช่ที่พ่อเตรียมไว้ให้ไปหมดแล้ว
ของ
ทำยังไงดีล่ะลูก
ทั้งโทรศัพท์ทั้งเสื้อเชียงใหม่ไม่มีแล้วสักอย่าง
ไม่เป็นไรหรอกเธอไม่รู้เหรอที่ค่ายทั่วประเทศเนี่ยเขาแจกเสื้อฟรีนะ
ฮะ เสื้อฟรี
แจกเสื้อฟรี
ใช่แล้วเขายังเลี้ยงข้าวอีกตั้ง14 มื้อ
14 มื้อ
นอนห้องแอร์
ห้องแอร์
โอเค
มีอาหารว่างให้ด้วย
อาหารว่าง
เธอก็ไปตัวเปล่าเลย
อย่างนี้ลูกก็ไปได้เลยนะไม่ต้องเอาอะไรไปเลย
โอ้โห
นี่ผมซื้อยาให้พ่อด้วยนะครับผมจะทายาให้พ่อผมทายาให้พ่อสิทายาให้พ่อนะ เจ็บตรงไหนครับพ่อ
เจ็บตรงนี้
<laughs> พ่อจะได้หายนะครับ เดี๋ยวถ่ายฉากต่อไปไม่ได้นะ
저 멀리
นี่ไงถึงแล้วรังรักของเราน่ะ
희 미 해지는 나의 꿈을 바라보며
นี่ไงลงทะเบียนแล้วจะได้ 3 อย่างนะ
멍하 니 서 있었죠. 더 이상 남은 게 없어 모두 포기할까 했었지만 다시 일어나요. 한 걸 음 한 걸 음 오 늘 도
สบายตัวจัง มาถึงไทยนี่ต้องลงน้ำร้อนอย่างนี้แหละ
조심스럽게 내디뎌요. 가슴 가득히 두려움과 설레임을 안은 채 비틀거리고 흔들려도 난 또 한 걸음을 내디뎌요. 언젠가 만날 내 꿈을 향해.
วิธีการลงทะเบียนค่ายทั่วประเทศ 1. เข้าไปที่ www.cct.or.th คลิกลงทะเบียน จากนั้นปรากฏแบบฟอร์ม กรอกชื่อ พร้อมนามสกุล ชื่อเล่น และอายุตามความเป็นจริง กรอกเพศ วันเดือนปีเกิดของท่าน เลขบัตรประจำตัวประชาชน ที่อยู่ โทรศัพท์ อีเมล Facebook สังกัดภาค ประวัติการแพ้ยา การเดินทางร่วมค่าย กดส่ง สำเร็จ